ครับมื้อนี้ผมจะมา ขออนุญาต สวัสดีก่อนครับ สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจ Facebook ทุกท่านทุกๆคนเนาะครับเนาะทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนาะครับขออนุญาต cover เพลงไผ่พงศธรเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเพิ่นแล้วก็ขอขออนุญาตกับขออนุญาตอัน คุณครูเนาะครับเนาะ สลาคุณวุฒิเนาะครับเนาะขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะขอ cover ในเด้ออาจารย์ครับ ฝนรินในเมืองหลวงครับของไผ่พงศธรครับมื้อนี้ ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ถืกไอฝน จากบ้านนา มาโดน สิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไฟผักติ้วกุดจีฮอดมื้อนี้ ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางาน ในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงละงำบินตำแสง ไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้ดูไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ฉายภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง ข้อยก็หนึ่งคนที่ติดวังวนเหมือนป่าลงวัง คิดฮอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนรังรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมหินหิน อยู่ในหัวคือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็น พวง ส่งสายตาเงา ผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงคิดฮอดข้อยบ่อีพ่ออีแม่ ครับกะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเนาะครับเนาะ ให้โอกาสผมในเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับกด ไลค์กดแชร์ ซอยดันซอยยู้กันครับชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าทุกท่านทุกๆคนเนาะครับเนาะ ก็คือสิเป็นบุญหลายๆเนาะครับเนาะ กับผมก็อยากผ่าน stream นำเพิ่นเนาะครับเนาะ ได้สร้างรายได้นำ เพจนำ Facebook ล่ะครับ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยครับเด้อซอยดันซอยยู้กันพี่น้องครับ ฮักแพงกัน สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับเมื่อกี้นี้ฝนรินในเมืองหลวงครับเพลงของไผ่พงศธรเพิ่นเนาะครับเนาะขออนุญาต cover เด้อครับเด้อคุณครูสลาเนาะครับเนาะ แล้วก็ อาจารย์นักดนตรีนักร้องทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะที่ผมมาร้องเพลงเพิ่นเนาะครับเนาะขออนุญาตหลายๆเด้อ ขอบคุณครับ